เรามาดูกันว่ากว่าเราจะได้กระตัง เราต้องทำอะไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกค่ะ นอน มันสิออกลูกบ่ แล้วก็ค่อยๆ เดินเด้อ ไปเขา นี่นะคะ คุณอยู่ วัวที่ออกลูกตัวเมียสามสมัยแล้ว มาดูว่าสมัยนี้เขาจะออกตัวเมียอีกไหมนะคะ เขาจะครองแชมป์ออกลูกตัวเมียซ้อนสี่สมัยหรือเปล่า มาดูกันนะคะ นับถอยหลังไปเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนกำลังจะออกแล้ว นี่ค่ะ โอ้ นึกว่ามึงตายไป ตัวผู้ตัวเมียครับ ออกแค่ 10 กว่านาที ไป ฟ้าวลุก เจ๊รู้ว่ามึงเป็นตัวผู้ตัวเมีย แต่หน้าตามึงโหงวเฮ้งเหมือนตัวเมียอยู่เด้ ปลอบใจเจ้าของ ตัวผู้บักคักนะมึงเอ้ย แม่นบ่ มองบ่คักว่ะ ลุกลุก เออ ฟ้าวลุก ฟ้าวลุกเถอะ เร็วๆ ลุกลุกเลย หานมเลย ออกเกิน 15 นาที ลุกได้เลย มึงถือว่ามึงเก่งขนาดนะ เร็ว บักฮอนแดด หรือจะอีฮอนแดด โอ้ย แม่นบ่น้อ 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 ตัวผู้หรือตัวเมีย โอ้ย ตัวเมีย แม่นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูเพื่อความแน่ใจ อย่าฟ้าวดีใจ เร็วๆ อีหนู หน้าตาหนูเหมือนตัวเมียอยู่ เร็วๆ เร็วๆ หนึ่ง สอง ลุกเร็ว หนึ่ง สอง อืด ลุก ลุกทำไม โอ้ย ทำไมคอมึงลายอำลามปะนั่นน่ะ อืด อืด ตัวเมีย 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 ตัวเมียจ้า อืด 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 หนูต้องแข็งแกร่ง อืด อุ้ย <laughs> หนูต้องแข็งแกร่งสิ เอามาอีกทีลูก ตัวเมีย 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 โอ้โห อยู่คงครองแชมป์เป็น อยู่ the best ลูกตัวเมีย 4 ปีซ้อนใช่ไหม ได้ อย่าเพิ่งดีใจ เพราะว่าเรายังไม่เห็นแน่ชัดว่าเป็นตัวเมียหรือตัวผู้นะคะ เราจะพาทุกคนไปดูใกล้ๆ เพื่ออรรถรส มาลุ้นพร้อมกันว่า อยู่จะเป็นตัวเมียหรือตัวผู้ <coughs> ลุกสิไอ้หนู โอ้โห หิวนมแล้ว มึงเพิ่งเกิด มึงหิวนม อ่ะ ลุก อ๋อ ตัวผู้ตัวเมีย ตัวเมีย อ๋อ ฟ้าว ฟ้าว ลุก ลุก ฟ้าวลุก เร็วๆ เมื่อกี้กำลังเห็นเลย เร็ว อย่านอนขาแบะขอร้อง มาดูเลย ว่าตัวผู้ตัวเมีย ตัวเมียปะวะ หรือตัวผู้วะ ตัวผู้หรือเปล่าวะ โอ้ย ตัวผู้จ้าพี่น้องจ้า นึกว่ายีตัวเมีย ปะโถอยู่เอ้ย นึกว่าจะครองแชมป์สี่ตัวซ้อน ที่ไหนได้ ไม่ใช่ สามตัวซ้อนก็พอแล้วเนาะ ตัวนี้ตัวผู้จ้า ไอ้หนูมาเร็ว ไอ้ฮ้อนแดด ไอ้แดดฮ้อน เร็วๆ อยู่ เอ้ย ตอด ไม่ใช่ลูกมึง อันนี้ลูกอยู่ มา มา ไอ้หนูมา หนูเดินมา กูเรียกลูกมึง มึงไม่ต้องมาอยู่ ไอ้หนู หนู หนูมาเนี่ย หนูมาเนี่ยเร็ว มา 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 เดินมา ฝึกเดินหน่อยสิ ออกอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็สามารถจะเดินได้แล้ว สถานีต่อไปคือการกินนมนะคะ Next station กินนมแม่ ตอนนี้มันก็เริ่มหิวแล้วแหละ นี่ชนเสาแล้วหนึ่งแมตช์ กูรู้เลยโตไปมึงไม่ดื้อแน่นอน สามารถชนเสา ชนอะไรได้แล้ว เก่าไม่เก่าไม่รู้ เอ้ย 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 เซนิดหน่อย เพราะว่าหัดเดิน ไอ้หนูเลิศมาก เดินหานมแม่เองเลย เลิศ อยู่มึงก็อยู่ให้อยู่ เอ้ย อยู่มึงก็ยืนอยู่เฉยๆ ให้ลูกกินนมบ้างเถอะ ตัวผู้จ้า ไข่ไอ้หนูดำมาก ใครสนใจพ่อพันธุ์ในอนาคตนะคะ อินบ็อกซ์จองมาได้เลยนะคะ เกิดเมื่อกี้เลยค่ะ จับอีกที 8 เดือนนับไปเลยค่ะ นานทรงตัวแทบไม่อยู่เมื่อแม่ไม่อยู่นะจ๊ะ แม่ชื่ออยู่แต่แม่ไม่อยู่ให้กินนม ลูกก็หมุนหาไปเลย ลอด ไอ้หนูนมแม่หนูอยู่ข้างหลังจ้า ไอ้ข้างหน้าไม่ใช่นม Next station next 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 ขยับไปอีกหน่อย ตรงนั้นไม่ใช่นม ไปจ้า เอาใจช่วยหนูด้วยนะจ๊ะ ว่าหนูจะกินนมได้หรือเปล่า จะพาทุกคนไปชมความเก่งของวัวเรา เมื่อเรามาเฝ้าวัวออกลูก แล้วเราไม่มีความสามารถพอที่จะสามารถจับมันกินนมเองได้ เพราะว่าเรากลัวแม่ไม่ชม เมื่อกี้เราเห็นแวบๆว่าเหมือนน้องกินนมได้นะจ๊ะ ว่าไป แล้วพอเราเดินลงมาแล้วก็ไม่ได้กินแล้ว เสียใจอ่ะ ดูท่ากินนมวัว เมื่อกี้มันกินไปใส่หางไป หนูเก่งมาก หนูกินนมเองได้โดยที่ไม่ต้องมีใครจับ นี่แหละวัวเรา เกิดมาเป็นวัวเราต้องเก่ง ดูท่ามันกินนมนะ กินนมไปใส่หางไป มันจะฟินขนาดนั้นเนี่ย นี่ท่ากินนม เลิศมาก ไอ้หนูจะมาหาเราเหรอ มานี่สิ โอ้โห ที่นอน VIP มากเลย ผมเมื่อยใช่ไหมครับ ผมเลยมานอนในเปลือก เพราะว่าที่ดินมันแข็ง ผมเลยมานอนที่นี่ ใช่ไหมครับ ไอ้หนูเข้าได้ไหม อยู่ มึงให้ลุงเข้าก่อนไปไหน ไปเข้าได้ไหม ไอ้หนู พี่เชื่อว่าไอ้หนูเก่ง ไอ้หนูจงเข้าคอกซะโดยดี ไป เข้าคอกไป เดินเข้าคอกอย่างสง่างาม อยู่ ไปสิ ไปเดินเข้าคอกไป กลับเข้าไปนะ นู่น เข้าคอกนู่นนะ อย่าเข้าคอกแม่ผิด นู่นนู่นเข้าคอกนู้น เออ นั่นแหละคอกเธอ ไป อย่ามาเข้าคอกนี้ ขอร้อง <coughs> อย่าเดินข้ามไม้มา เข้าใจไหม ไปคอกโน้น ถ้าไม่เข้าคอกก็นอนอยู่ตรงนี้ อย่าข้ามคอก เข้าใจนะ ตอนนี้นะ ตอนนี้เป็นเวลา แดด ตอนนี้เป็นเวลา 17 นาฬิกา 20 นาที เราทำการรอน้องวัว เพราะว่าวัวก็กินนมแล้ว ก็ทำเพียงรอ ทำอะไรไม่ได้เลยยกเว้นคำว่า รอค่ะ เห็นไหมกว่าจะได้ตังค์ก็เฝ้าตั้งแต่ 11 โมงเช้า ตอนนี้ 17 นาฬิกา 6 ชั่วโมง จะได้ตังค์ไหมเนี่ย รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้ว่าน้องจะออกเมื่อไรก็คือร้อนมาก รอตั้งแต่ 11 โมงเช้าฟังไม่ผิด ตอนนี้ 17 โมงจะ 16 โมงแล้ว เฮ้ย 17 โมงจะ 18 โมงแล้วนี่ค่ะ คือร้อนมาก ให้ตายเถอะเพิ่งบอก บอกกูทีว่ามึงเพิ่งออก นี่วัวที่เพิ่งออก ออกเมื่อตอนบ่าย 2โอ้ยโอ้ยนี่ แม่ก็โหดนะจ๊ะ หนูเนี่ย โหดไม่โหดดูสิ ชนหมาข้างนอกแล้ว ก็คือสภาพตอนนี้คือเย็นมาก นั่งเฝ้าตั้งแต่พระอาทิตย์ ยังแบบว่าแดดจ้าๆตอนนี้พระอาทิตย์ตกแล้ว นั่งเฝ้าตั้งแต่ 11 โมงตอนนี้ 18 นาฬิกา 40 นาที 11 12 13 4 15 16 17 18โอ้โห 19 จะได้กลับบ้านตอนไหนเนี่ย 2 ทุ่มฉันจะได้กลับบ้านเปล่าเขาให้ดูสภาพนะ คือข้างหลังเอาใจช่วยหรอ คืออะไรอ่ะ อยากชมน้องน้อยเหรอ น้องตัวเล็ก น้องสุดท้องของคอกนี้นะ ตอนนี้นะ ดูสิ ทุกตัวคือให้กำลังใจ สู้ๆ นะไอ้สุดยอด แม่มึงนี่สุดจัด บอกเลย อันนี้คือน้องวัวที่ได้และล้างแล้ว คือได้เกือบ 2 ทุ่ม 4 โล 250 เป็นเงินหนึ่ง นั่นแหละ ใช้เวลาไป 8 ถึง 9 ชั่วโมงก็จะได้น้องนี้ออกมานะคะ ไปค่ะ ไปขาย บักสุดยอด นั่นไม่ใช่คอกมึง และนี่ก็ไม่ใช่แม่มึง แม่มึงอยู่นี่ มึงไปทำไมคอกเขาน่ะ อะ มึงเข้าไปได้ไง ออกมา นอนเสยตุ้ย แม่อยู่นี่ นี่ไม่ใช่แม่มันนั่น ตอด ตอด มึงออกลูกแล้วเนี่ย ทำไมลูกเหมือนมึง ลูกมึงเหมือนลูกอีอยู่เลยอะ ฮะ ลูกมึงเหรอเยอะ ไอ้สุดยอด ทำไมมึงมาคอกเขาได้ บักห่ามึง เสยตุ้ยเลยนะ เปรียบเสมือนว่าอีตอดเป็นแม่มัน ซื้อ มึงมาทางไหน มึงกลับทางนั้น กลับได้ไหมมึงอะ